นั่งเรียงเลยนะครับ โดนกันเป็นแถบเลย
โดนอะไร
วันนี้พวกเรานะครับก็ มาประชุมกันว่าเราจะแกล้งน้องๆของพวกเรายังไงดี
แกล้งอะไร
แกล้งยังไงดีครับ
ทำคลิปเรา
คลิปอะไรดีครับ
คลิปคลิปน้องสูบบุหรี่
น้องโนเนียกัน อ่าพี่ขอ ขอคนแสดงครับ
เวงเวง
เป็นผู้หญิง แล้วคลิปที่น้องเราเห็นไปนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกพระเอกนางเอกอย่างดี อ่าแล้วที่พี่ที่เห็นไปว่า พี่พี่โหดโหดอ่ะไม่โหดเลย ดูหน้าพี่บารมีนะครับโหดอย่างนี้เป็นตุ๊ดครับ พี่รอเล่น
หมดแล้วชื่อเสียงที่ทำมา
ก็ พอแล้วเนาะพวกเราก็ไม่มีอะไรแล้วครับพวกเราก็อยากจะขอฝากโรงเรียนโรงเรียนนี้ไว้กับน้องๆทุกๆคนพวกพี่อาจจบไปแล้วแต่ว่าน้องยังต้องอยู่อีกตั้งสามปีหกปี ขอให้
บางคนก็อยู่แปดปี
อ่า
แก้ศูนย์เลย ไอ้เหี้ยเอ้ย
กำลังจริงจังกันก็ โรงเรียนแห่งนี้ มีค่ามากสำหรับพี่ๆและพี่หวังว่าน้องจะเห็นคุณค่าของมันเหมือนกันสุดท้ายนี้พี่ก็ขอให้น้องๆมีความสุขในรั้วฟ้าขาวนะครับ
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน
จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่าง
เราจะเดินร่วมทาง ไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋ย
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่างเราจะเดินร่วมทางเราจะเดินร่วมทางไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมายไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋ย